โอเคครับทุกคน วันนี้ผมจะมาให้ดูเจ้ารถคันนี้นะทุกคน รถคันนี้มันเป็นรถที่มีมานานแล้วแหละ แต่ว่า หลายคนไม่รู้ว่าหลายคนแบบไม่รู้จักเจ้ารถคันนี้ มันเป็นรถที่พิเศษ ถามว่าพิเศษยังไงอะมันแบบ ถ้าแข่ง drag นะมันเร็วกว่าคันนี้ มันเร็วกว่าคันนี้ มันเร็วกว่าคันนี้ มันเร็วกว่าอะไร มันเร็วกว่าแบบ เร็วกว่าทุกคันเลยนะทุกคน มันแพ้คันนี้คันเดียวนะ Top Fuel ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้แล้วมันคือรถอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย มันคือ Ford Mustang นะทุกคน แต่ <laughs> หลายคนคงยังงง เฮ้ย Mustang มันจะแรงกว่าคนอื่นได้ไงอ่ะ Mustang ก็แค่รถธรรมดา มันจะเร็วกว่าใครได้ไง เนี่ย มันจะเร็วกว่าใครได้ไง ช้าก็ช้า แต่คันนี้ผมจะเอามา คือคันนี้ทุกคน นี่ คันนี้ไม่ใช่ Mustang ธรรมดานะทุกคน เดิมๆมันคือ Mustang แบบ drift นะทุกคน มันมีมานานแหละ เป็นกิจกรรม drift เพื่อรับเจ้าคันนี้ สมัยนั้นนี่รางวัลใหญ่ก็คือได้ Lamborghini นะ แต่ว่ามันโดนลบไปแล้วตอนนั้น ผมก็เลยยังเหลือคันนี้อยู่ นี่ มันเป็นสองสีนะทุกคนคันนี้ความพิเศษของมัน เห็นไหม นะทุกคน ซึ่งความโกงของมันก็คือมันแข่ง drag ได้โหดมาก เอ้ยนี่เมื่อกี้แข่ง drag พอดีเลย ผมจะลองเอาไปแข่งกับคนอื่นดูนะ อะไรเนี่ยเขา13 วิทุกคนคันนี้ มาดูนะว่า Mustang จะทำความเร็วได้โหดกว่าหรือยังไง นี่นะทุกคน Maserati กับ Mustang เนี่ยผมต่อให้เลยนะ ผมต่อให้เลย ช้านะทุกคนคันนี้ ดูทุกคน โอ้โห ความเร็ว นี่ โคตรโหดทุกคน นี่ขนาดผมอ่อนให้แล้วนะ โอ้โห เร็วมากทุกคนเห็นไหมความโกงของมัน เฮ้ย รอบนี้ GTR ว่ะทุกคน มาดูกันว่าใครจะชนะ ระหว่าง Mustang ของผมนะ กับ GTR เนี่ยทุกคนความโกงของมันนะทุกคน อ้าวไปเลย นี่ทุกคนโคตรโกงอ่ะ นี่เห็นไหม โกงมากทุกคน โคตรเร็วเลย เนี่ยผมได้ที่หนึ่งเลยนะ โคตรโหดเลยทุกคนเห็นไหม เนี่ยใครที่แบบมีคันนี้นะสามารถเอาไปแกล้งเพื่อนได้นะทุกคน แบบเอามัสแตงมาตบรถ hypercar ได้อะ ไอ้คันนี้อีกแล้วชิวเกินอ่ะทุกคน โอ้โห นี่ขนาดผมต่อยแล้วนะทุกคนแบบมันเร็วมากอ่ะเจ้าคันนี้ โอ้โหทุกคนรอบนี้สูสี Supra Drag นะทุกคนกับมัสแตง อุ้ยคันนี้ผมกลัวแล้วว่ะคันนี้ ผมไม่เคยลองนะมาดูกันว่าใครจะชนะ แต่เดิมๆทีเนี่ยรถของผมนี้ก็ตบได้หลายคันเลยนะมาดูกันว่าจะไหวไหม โอ้ยไหวไหวทุกคนไหว ไหวชิวๆนะ โอ้ย เหลือเชื่อทุกคนมาสุคาตบซูปราได้นะทุกคน <laughs> ซูปราเด็กเลยนะตอนนี้ โอ้ยโหดจัดคันนี้ แต่ว่าเครื่องผมว่าอัพตันนะทุกคนเครื่องเห็นไหมผมอัพตัน เดิมๆมันเครื่องนี้นะ กับโทโบก็อัพโทโบตันเดิมๆไม่มีโทโบแล้วก็ใส่ยาง normal เทียนะทุกคน normal tire เอ้ยทุกคนเทสลาว่ะ ไปเลยเห็นไหมทุกคนตามผมไม่ทันเลยนะ เนี่ยใครมีเก็บไว้แบบ โคตรแร่อะ เป็นรถทางตรงที่โหดมากทุกคนเลี้ยวขับ circuit ก็ดีนะแข่ง circuit เลี้ยวคมมากคันนี้มันเป็นรถ แบบเลี้ยวคมอ่ะนี่เห็นไหม ชนะผม มันไม่มีใครชนะผมได้อ่ะยกเว้นเจ้าท็อปฟิลนะทุกคนคันนั้นโหดจริง รถอะไรอ๋อปอร์เช่ ผมอยากเจอบูกติคันนั้นว่ะทุกคนไม่ยอมมาเนี่ย ไป โอ้ทุกคนโคตรโหดแซงชิวๆนะ แป๊บเดียว200ทุกคนโหดมากคันนี้ บาย โอ้โหโหดจริงๆทุกคน เนี่ยโอ้โห ฟาร์มตังชิวๆนะทุกคนแบบ หลอกให้เข้ามาเล่นกับเรานะ หารู้ไหมรถผมแรงมาก นี่ก็จุด8วิทุกคนความเร็ว240เท่ากับพวก รถระดับหน้าๆนะทุกคน นี่ความโหดแบบ เท่ากับพวกรถพวกนี้นะระยะเวลาที่ผมแบบขับมานะ เฮ้ยผมอยากเจอสองคันนี้ว่ะ เนี่ยเขาไม่ยอมแบบมาแข่งกับผมเลย เฮ้ยผมอยากเจอสองคันนี้ เขาพูดภาษาอะไรไม่รู้ผมไปดีกว่า เอาว่าผมก็เคยลองมาแล้วนะของผมแรงกว่าพวกนั้นเยอะเลย แล้วทุกคนมาว่ะ H2 H2 กระบะซิ่ง ชิลอยู่ดีทุกคน ฮะฮะ นี่ทุกคนเป็นแบบรถที่ ใครมีสามารถเอามาแกล้งเพื่อนได้นะ มันชื่อ นี่ทุกคน Fred Horse RXR นะทุกคน ใครที่มีเอามาแกล้งเพื่อนได้นะทำเป็นสีแบบตามผมเลยก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอะ สามารถแต่งแบบนี้ได้เลยเนี่ยกดสีที่เราต้องการนะ แล้วก็กดเลข2กดสีที่ต้องการ นี่เห็นไหมสีก็เปลี่ยนแล้วทุกคน แต่ว่าผมชอบสีส้มมากกว่านะทุกคน ทำสีส้มกลับเลยผมชอบสีส้ม มันดูมัสแตงดีนะ โอเค อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้ผมด้วยนะทุกคน วันนี้ คลิปคงจะมีเท่านี้แหละนะทุกคน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน